สิบแปด นิ้วมือหนึ่งนะครับของช่างน็อตนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ บี วี นะครับแล้วก็จะเป็นแบรนด์ร้านนะครับผมแบรนด์ร้าน พิเนตออดิโอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ สองพันหกร้อย บาท นะครับบวก Speakon หลังก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในส่วนของตู้ของช่างน็อตนะครับตัวนี้ ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมบวก Speakon หลังก็ อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับฝากไปด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับว่างๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าเป็นตู้แขวนนะครับตู้แขวนสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ สนใจ inbox เข้ามาได้โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel ครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุด ตัวปรับระดับนะครับนั่งร้านนะครับมีเยอะนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวละแปดสิบบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวละแปดสิบบาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตีนเป็ดนะครับหรือว่าตัวปรับระดับนั่งร้านนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นนั่งร้านนะครับนั่งร้านก็มีนะครับเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะครับสำหรับตัวนั่งร้านท่านไหนที่ ยังมองหาเอาไว้ใช้งานนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ หกถึง เจ็ด ชุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานั่งร้านเอาไว้ใช้งานนะครับงานก่อสร้างงานช่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านชุดเวทีครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสินค้ามือสองนะครับเป็นชุด บาร์แขวน ตู้เสียงกลางนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิด นะครับสนใจก็ตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์เบอร์โทรด้านล่างไว้ให้นะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้คลิปประจำวันพุธเอ่อวันศุกร์นะครับขออภัยเอ่อวันเสาร์นะครับขออภัยครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ